สวัสดีค่ะ คลิปนี้เปิดมาก็น่าจะคุ้นๆตากันเลยนะคะ นั่นก็คือสนามบินสุวรรณภูมินั่นเอง วันนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่นครพนมนะคะ ซึ่งจุดมุ่งหมายคือถ้ำนาคีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีไปบึงกาฬด้วย จอดรถเสร็จนะคะ ก็เดินทางเชื่อมมาได้เลยสำหรับใครที่บินช่วงนี้แล้วก็มาสุวรรณภูมินะคะ จะเห็นเจ้าเครื่องนี้ค่ะ เป็น kiosk ตัวใหม่ที่เจ๋งมากๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟัง และอีกหนึ่งความสงสัยเชื่อเลยนะคะ ว่าจะต้องสงสัยว่า เอ๊ะ เวลาไปแต่ละจังหวัดเนี่ย เขาจะมีมาตรการการเดินทางเข้าออกแต่ละจังหวัดยังไง ที่นี่ก็มีให้สแกนนะคะ จริงๆเราก็สามารถติดตามจากทางสายการบินได้เหมือนกัน เรามารีวิว kiosk ตัวใหม่กันดีกว่า เดี๋ยวจะแปะคลิปเต็มของทอท.ที่เขาทำคลิปอธิบายไว้ทั้งหมดวิธีการใช้นะคะ เคสนี้เมย์ใช้วิธีการ Check-in มาจากบ้านแล้วนะคะ แล้วพอมาถึงเราต้องการโหลดกระเป๋าด้วยตัวเอง สามารถทำได้ด้วยแหละ หลังจากที่เรา Check-in ที่บ้านใช่ไหมเขาก็จะส่งตัว boarding pass เข้าทางอีเมลนะคะ เราก็ใช้ boarding pass ตัวนี้แหละ มาสแกนที่เครื่อง หลังจากนั้นนะคะ ระบุจำนวนกระเป๋าที่จะโหลดค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ ก็มีกระเป๋าลากเนาะ1ใบ แล้วก็เป้อีก1ใบที่โหลดลงใต้ท้องเครื่องค่ะ จะเห็นที่จอเมื่อกี้นะคะ คือตอบคำถามให้เรียบร้อยตอบตามความเป็นจริงเลยนะคะ แล้วก็แท็กก็จะถูกปริ้นออกมาค่ะ แท็กสามารถติดที่กระเป๋าที่เราจะโหลดใต้ท้องได้เลยนะคะ แล้วก็เดินไปจุดนู้นเป็นจุดเหมือนเคาน์เตอร์ Check-in แหละ แต่เขาจะมีเครื่องเจ้านี้อยู่เพื่อที่จะทำการโหลดกระเป๋าด้วยตัวเองค่ะ อันนี้เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกดีมากเลยนะคะ แบบต้องขอบคุณมากๆเลย ในส่วนของแท็กติดกระเป๋าเนี่ยก็จะมีหนึ่งเลยค่ะ ก็คือสติกเกอร์ที่เป็นบาร์โค้ดแบบนี้ดึงออกมาเหมือนลอกสติกเกอร์เลย ส่วนที่2ก็คือตัวแท็กที่เอาไว้คล้องกับกระเป๋าแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่3ก็คือเหมือนเป็นหางของแท็กนี่แหละค่ะ ที่เราจะต้องเก็บไว้กับตัวเหมือนเวลาขอความช่วยเหลืออาจจะหากระเป๋าไม่เจอประมาณนี้นะคะ จะบอกว่าตรงจุดนี้ถ้าอยากทำเองแต่งงอะค่ะ เขาจะมีเจ้าหน้าที่ยืนประจำการอยู่ตรงนั้นเลยนะ ขอความช่วยเหลือเขาได้ค่ะ ต่ออีกใบนะคะ จริงๆจะบอกว่าถ้าทำเป็นคุ้นเคยบอกเลยว่าเร็วมากๆ ไม่ต้องไปต่อคิวยาวๆด้วย คราวนี้ก็จะได้โหลดกระเป๋าแล้วนะคะ อย่างแรกก็เลยก็คือนี่แหละ ยิงบาร์โค้ดที่แท็กกระเป๋าก่อน หลังจากนั้นก็คือเปิด boarding pass ที่อยู่ในมือถือให้เขายิงอีกทีนึง เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใบแรกทำการโหลดค่ะ คือโดยปกติแล้วถ้ากระเป๋าเป็นแบบรูปทรงอย่างเงี้ยเป้อย่างเงี้ยเขาจะต้องใส่ถาด เดี๋ยวเขาก็จะเรียกเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหลังเนี้ยนะคะ มาดำเนินการให้อีกทีหนึ่ง ตรงหน้าจอเนี้ยเราจะเห็นน้ำหนักเลยนะว่าน้ำหนักของกระเป๋าเนี่ย เท่าไหร่ ก็จะมาลุ้นกันหน้างานนี้แหละว่าเป็นไปตามที่เราซื้อน้ำหนักไว้หรือเปล่า อ่ะ หน้าจอเขาก็จะถามด้วยนะว่ามีสิ่งเหล่านี้แอบอยู่ในกระเป๋าด้วยหรือเปล่า เพราะเป็นของต้องห้ามนะคะ ซึ่งเราไม่มีแน่นอนค่ะ ก็ ตอบคำถามไปนะคะ แล้วก็เตรียมโหลดไปเลยค่ะ ต่อด้วยใบที่2นะคะ ก็คือทำใหม่เหมือนเดิมเลยค่ะ คือมันจะต้องโหลดทีละกระเป๋าเนาะ สแกนที่แท็กเสร็จมาสแกนที่ boarding pass ต่อ แล้วก็ตอบคำถามที่หน้าจอนะคะ แล้วก็ลุ้นน้ำหนักไปนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ารอดค่ะ แล้วก็ ยกขึ้นเห็นไหม แล้วก็จะไหลไปตามสายพานไปเลยค่ะ บาย เจอกันนครพนมจ้า
อ๋อ มันลดให้จากเพราะว่าเราซื้อไว้20แล้วมันก็จะบอกว่าเหลือเท่าไหร่อะเนาะ
ใช่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
บาย แอบเมาท์นิดนึง จะบอกว่า Check-in มาเหมือนกันกับเพื่อนเลยนะจากที่บ้าน แต่เราเนี่ยลองทดลองการโหลดด้วยระบบใหม่ใช่ไหม ส่วนของเพื่อนคือไปต่อแถว จะบอกว่าเราเสร็จก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้ landing ถึงนครพนมเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าณวันที่มาถึงเนี่ยฝนเพิ่งตกมาเมื่อคืน เพราะฉะนั้นอากาศมันแบบอย่างช็อกเลยอะหนาวมาก 14 องศา เดี๋ยวจะมีคลิปพาไปดู ว่าไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างค่ะ ติดตามด้วยนะ